ส่วนใหญ่ก็จะมาด้วยอาการใจสั่น ไม่ว่าจะเป็นใจสะดุด หรือว่าบางทีรู้สึกเหมือนใจหวิวหวิว เหมือนหัวใจหยุดเต้นไปแป๊บนึงนะครับ เราจะรู้ได้ไงว่าเนี่ยมันเป็นอาการหัวใจเต้นผิดจังหวะหรือจริงๆแล้วไม่มีอะไร
Living Well Podcast ที่อยากให้คุณมีสุขภาพดีไปด้วยกัน
ผมนายแพทย์ธนัส บุพพาจารย์ธรรมครับ แพทย์ประจำศูนย์หัวใจโรงพยาบาลกรุงเทพภูเก็ตครับ วันนี้เราจะมาพูดกันเกี่ยวกับเรื่องอาการหัวใจแล้วก็หัวใจเต้นผิดจังหวะนะครับ ก็อันแรกเวลาคนไข้มาหาเราเนี่ยเขาไม่ได้บอกเราว่าเป็นหัวใจเต้นผิดจังหวะ ส่วนใหญ่ก็จะมาด้วยอาการใจสั่น ไม่ว่าจะเป็นใจสะดุด หรือว่าบางทีรู้สึกเหมือนใจหวิวหวิว เหมือนหัวใจหยุดเต้นไปแป๊บนึงนะครับ เราจะรู้ได้ไงว่าเนี่ยมันเป็นอาการหัวใจเต้นผิดจังหวะหรือจริงๆแล้วไม่มีอะไรนะฮะ ขอเริ่มอย่างนี้ก่อนครับหลายๆคนเนี่ยคนไข้ส่วนใหญ่ที่มาตรวจด้วยหัวใจเต้นผิดจังหวะหลังจากตรวจไปแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะไม่ได้มีภาวะผิดปกติอะไรนะครับ แต่การตรวจเนี่ยก็มีความสำคัญ เพราะว่าเวลาเราบอกว่าเราตรวจไปหมดละแล้วก็ไม่มีอะไรผิดปกติเนี่ยคนไข้ก็สบายใจหมอก็สบายใจนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าตรวจแล้วเจอว่ามีความผิดปกติเนี่ยบางโรคเนี่ยมันต้องการการรักษาเพื่อป้องกันภาวะที่รุนแรงในอนาคต หรือว่าเพื่อจะป้องกันไม่ให้เกิดความผิดปกติอีกนะครับ อันแรกที่ที่ทุกคนจะทำได้คือต้องสังเกตก่อนว่ามีความเสี่ยงหรือมีอาการที่น่าจะเป็นอาการหัวใจเต้นผิดจังหวะรุนแรงไหมนะครับ บางคนมีภาวะโรคหัวใจผิดปกติตั้งแต่กำเนิด อันนี้ก็มีโอกาสเกิดโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะได้ง่ายขึ้นนะครับ หรือคนอายุสูงขึ้น คน คนอายุมาก มีเป็นเบาหวานความดันหรือเป็นโรคหัวใจร่วมด้วยอยู่เดิม อันนี้ก็มีโอกาสที่จะเป็นใจสั่นจากหัวใจเต้นผิดจังหวะได้จริงนะครับ อันนี้สองเรื่องของอาการนะครับ ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกเต้นสะดุดนิดหน่อยหรือจี๊ดจี๊ดวิววิวนิดหน่อยเนี่ยบางทีอาจจะไม่ได้มีความผิดปกติอะไรนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าหัวใจเต้นรัวใจสั่นอยู่ที่หัวใจแล้วเป็นอยู่นาน หรือว่ามีอาการร่วมด้วย เช่นรู้สึกวูบเวียนหัวจะเป็นลมเหนื่อยง่าย อันนี้ก็น่าจะมีความผิดปกติ เอ่ออยู่จริงนะครับ อันต่อไปเราจะตรวจเบื้องต้นได้อย่างไร ปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีดีขึ้นมากนะครับ ก็จะมีเรื่องของ Smart Watch Smart Watch เนี่ยมันจะตรวจได้ทั้งได้สองแบบ หนึ่งก็คือมันจะจับชีพจรที่บริเวณข้อมือของเรา แล้วก็บอกว่าหัวใจเราเต้นเท่าไหร่ คนปกติหัวใจเต้น หกสิบถึงหนึ่งร้อย ครั้งต่อนาที เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรานั่งอยู่เฉยๆ แล้วนาฬิกาหรือว่าเครื่องมือบอกว่าเออหัวใจเราเต้นเกินหนึ่งร้อย ครั้งเนี่ย อาจจะมีหัวใจเต้นผิดจังหวะนะครับ แล้วก็โดย โดยตัวโปรแกรมหรือซอฟต์แวร์ปัจจุบันเนี่ยมีบางอย่างที่สามารถตรวจเป็นกราฟมาได้เลยนะครับ เช่นถ้าเกิดเราเอานิ้วแตะไปที่ปุ่มแล้วมันก็จะมีการวัดกราฟเป็นเป็นตัวคลื่นไฟฟ้าหัวใจในในหนึ่ง lead นะครับ ซึ่งตัวนี้มันสามารถทำการบันทึกแล้วก็ส่งข้อมูลไปที่โทรศัพท์มือถือได้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเวลาคนไข้มาพบแพทย์แล้วนำข้อมูลตรงนี้มาด้วยเนี่ย ก็จะเป็นข้อมูลให้แพทย์ในการช่วยวินิจฉัยว่าคนไข้มีหัวใจเต้นผิดจังหวะหรือเปล่านะครับ แต่ว่าถ้าเกิดคนไข้มาที่โรงพยาบาลแล้วเนี่ยเราก็มีข้อมูลหรือมีอุปกรณ์ในการตรวจมากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการตรวจชีพจร ตรวจเลือดเพื่อดูความเสี่ยงของการเกิดหัวใจเต้นผิดจังหวะนะครับ ตรวจกราฟไฟฟ้าหัวใจ การตรวจกราฟไฟฟ้าหัวใจที่โรงพยาบาลเนี่ยเป็นการตรวจแบบ สิบสอง ช่องหรือ สิบสอง ลีดนะครับ ก็จะมีความแม่นยำมากขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีข้อมูลมากขึ้น เพราะบางทีการตรวจด้วยข้อมูลจากโทรศัพท์หรือจากนาฬิกาที่เป็นการตรวจในตัวกราฟไฟฟ้าช่องเดียวเนี่ยมันอาจจะมีสัญญาณกวนทำให้ภาพไม่มีความชัดเจนหรือว่าข้อมูลอาจจะมีความผิดพลาดได้นะครับ การมาโรงพยาบาลก็จะมีจุดได้เปรียบในในในข้อมูลเหล่านี้นะครับ นอกจากนั้นบางครั้งเวลามีอาการหัวใจเต้นผิดจังหวะเนี่ยมันเป็นชั่วครั้งชั่วคราว เช่นเรานั่งอยู่ในหนึ่งวันอาจจะเป็นครั้งเดียวหรือเป็นสองครั้งหรือเป็นเป็นช่วงสั้นๆห้านาทีสิบนาทีพอมาโรงพยาบาลเนี่ยไม่มีอาการละ คนไข้ลักษณะแบบนี้ต้องอาศัยการติดตามบันทึกต่อเนื่องนะครับ ก็จะมีการติดตามเราเรียกว่า Holter Monitoring นะครับ ก็จะติดตามได้ตั้งแต่หนึ่งวันสามวันหรือว่าปัจจุบันเราจะมีอุปกรณ์ในการติดคนไข้สามารถใส่อาบน้ำได้ไม่ได้มีสายพลุงพลังอาจจะติดต่อเนื่องไปสามวันเจ็ดวันหรือว่าสิบสี่วันก็มีขึ้นอยู่กับว่าอาการของคนไข้เป็นบ่อยมากน้อยแค่ไหนเพราะว่าเวลาหัวใจเต้นผิดจังหวะเนี่ยที่สำคัญคือเราสามารถ จับ จับสัญญาณไฟฟ้าหัวใจในช่วงที่มีอาการได้เพราะว่าหัวใจเต้นผิดจังหวะเนี่ยมันมีหลายชนิดนะครับแต่ว่าวันนี้ที่จะพูดให้ฟังผมจะพูดให้ฟังสองชนิดซึ่งมีมีความน่าสนใจอันแรกก็คือเรียกว่า เอส วี ที หรือว่า Supraventricular Tachycardia คือหัวใจเต้นเร็วจากช่องไฟฟ้าด้านบนนะครับอันที่สองก็คือ เอ เอฟ หรือ Atrial Fibrillation ก็คือหัวใจห้องบนสั่นพริ้วนะครับภาวะ เอส วี ที เนี่ยเป็นหัวใจเต้นผิดจังหวะที่เจอบ่อยโดยเฉพาะในคนอายุน้อยนะครับซึ่งอาการจะจะรุนแรงเพราะว่าหัวใจจะเต้นเร็วบางทีเต้นเร็วไปถึงหนึ่งร้อยห้าสิบหรือสองร้อยครั้งต่อนาทีเลยนะครับก็จะมีใจสั่นเหนื่อยง่ายหน้ามืดวูบเวียนหัวนะครับเวลาเกิดเนี่ยมันจะเกิดเมื่อไหร่ก็ได้นะครับแล้วก็หลายๆครั้งเนี่ยมันไม่หายเองต้องไปโรงพยาบาลอาจจะต้องนอนโรงพยาบาลหรือต้องรับยาฉีดเพื่อให้หัวใจกลับมาเต้นในจังหวะปกตินะครับสิ่งที่น่าสนใจของภาวะ เอส วี ที คือมันเกิดจากมีทางลัดไฟฟ้าในห้องหัวใจครับซึ่งเราสามารถทำการรักษาโดยการจี้ไฟฟ้าหัวใจได้นะครับการจี้ไฟฟ้าหัวใจเราจะใส่สายทางเส้นเลือดที่ขาหนีบนะครับเข้าไปที่ตัวหัวใจของเรานะครับหาช่องทางที่ผิดปกติและใช้พลังงานไฟฟ้าจี้ปิดตัวช่องทางที่ผิดปกตินี้นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราจี้ได้เนี่ยก็มีโอกาสสำเร็จหายขาดค่อนข้างสูงเกิน แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแล้วก็คนไข้ก็จะไม่มีอาการใจสั่นอีกไม่ต้องกินยาต่อเนื่องตลอดชีวิตนะครับ อันที่สองก็คือภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะที่ที่ชื่อว่า เอ เอฟ นะครับหรือ Atrial Fibrillation อันนี้เป็นภาวะที่หัวใจห้องบนสั่นพริ้วหัวใจห้องบนเราเรียกว่า Atrium นะครับ Atrium Fibrillation ก็คือ ห้องบนสั่นพลิ้วนะครับ อันนี้เป็นหัวใจเต้นผิดจังหวะที่เจอบ่อยในคนสูงอายุนะครับ โดยเฉพาะถ้าเกิดมีโรคร่วม เป็นเบาหวาน เป็นความดัน เป็นโรคหัวใจนะครับ ภาวะ เอ เอฟ เนี่ยมันจะส่งผลทำให้เกิดลิ่มเลือดในห้องหัวใจได้ง่ายขึ้น เพราะว่าการไหลเวียนของเลือดไม่ดีนะครับ คราวนี้เวลาเกิดลิ่มเลือดในห้องหัวใจเนี่ย ถ้าเกิดลิ่มเลือดตรงนี้ออกจากหัวใจไปตามเส้นเลือด มันจะทำให้เกิดเส้นเลือดอุดตันได้ครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามันไปอุดที่เส้นเลือดสมองก็เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตหรือว่าสโตรกได้นะครับ งั้นถ้าเกิดเราตรวจเจอภาวะนี้ได้เร็ว เราสามารถใช้ยากลุ่มยาละลายลิ่มเลือดเพื่อป้องกันไม่ให้เลือดจับตัวเป็นก้อน แล้วก็ป้องกันการเกิดอัมพฤกษ์อัมพาตในอนาคตได้นะครับ เพราะฉะนั้นสองภาวะเนี่ยก็เป็นอันที่น่าสนใจเพราะมีการรักษาที่จะเปลี่ยนแปลงให้ตัวโรคดีขึ้น มีโอกาสหายขาดนะครับ แล้วเป็นโรคที่เจอบ่อย อย่างไรก็ตามเนื่องจากโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะมันเกิดได้จากหลายหลายตำแหน่งในหัวใจนะครับ และอาการก็ไม่ได้มีอาการจำเพาะนะครับ งั้นถ้าเกิดว่าคนที่ฟังอยู่หรือว่ามีญาติของเราเนี่ย ถ้ามีอาการเช่นใจสั่นใจสะดุด หรือว่าใจเต้นเร็ว โดยเฉพาะถ้าเกิดมีอาการร่วมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหนื่อยง่าย เวียนหัวหน้ามืด หรือว่ามีโรคหัวใจอยู่เดิมเนี่ย ผมแนะนำให้เข้ามาตรวจนะครับ จะได้ช่วยกันดูให้ หรือหมอจะได้ดูให้ว่ามีหัวใจเต้นผิดจังหวะอะไร โรคหัวใจเต้นผิดจังหวะหลายๆโรคนะครับ ถ้าเราเจอเร็วเรารักษาได้เร็วก็จะป้องกันผลแทรกซ้อนในอนาคตนะครับ การทุพพลภาพ หรือว่าช่วยลดการเกิดเหตุแทรกซ้อนที่รุนแรงได้นะครับ สุดท้ายนี้ก็อยากจะขอฝากรายการ Living Well Podcast นะครับ อยากให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดีไปด้วยกันนะครับ ขอบคุณครับ
ถ้าใครที่ไม่อยากพลาดข้อมูลสุขภาพเชิงลึกแบบเน้นๆ อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เพื่อที่คุณจะได้มีสุขภาพดีไปด้วยกัน